อยากจะบอกว่าเป็นทริปสาวสาวล้วนอะ
แล้วก็ขวา
บอดมาก
60 รีบจับนะคะ
สลับไปมา
เฮ้ยใจเย็น โอ้ my god โอ้ my god
แล้วก็วิ่งตรง
ช่วยบอกหน่อยค่ะความรู้สึกตอนนี้
เบรกชะลอยูเทิร์นขวา
ลักษณะกุมภาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคริสตี้ก็อยู่ที่ Toyota Alive Space นะคะ วันนี้เนี่ยนัดเพื่อนเอมมี่เนี่ยเราจะไปเที่ยวที่อยุธยากันโอ้โหกิจกรรมวันนี้พิเศษมากๆ และที่สำคัญนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นทริปสาวสาวล้วนอะ หนุ่มๆต้องดูให้จบนะคะ บอกเลยว่าความน่ารักฟรุ้งฟริ้งอะเยอะมาก นี่ทีมงานเราก็ตื่นกันแต่เช้ามาก ปกตินี่ไม่ได้มาเช้ากันขนาดนี้นะเพราะบอกว่าแบบทริปเนี้ยมันเป็นทริปแบบมีแต่สาวๆนี่คือแบบพรุ่งนี้ให้ผมไปถึงกี่โมงดีครับอะนะแต่ว่าความพิเศษหลังจากนั้นนี่ก็คือว่าคริสตี้จะไปกับคาราวานหญิงล้วนใช่ไหมวันนี้ค่ะคริสตี้จะไปกับรถ Hilux Revo D
วันนี้เขาจะพาไปเที่ยวไหน
วันนี้เขาจะพาไปที่สาทรนะคะ แล้วก็อยุธยาเมืองเก่าค่ะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ กล้องมันใกล้ไปปะ คือกลัวคนแบบ จำหน้าไม่ได้ใช่ไหม
จำหน้าไม่ได้ นี่เห็นบอกว่ามากับเพื่อนด้วย ครับเพื่อนเนี่ยเขาบอกอยากเห็นหน้าเพื่อน
ใช่ค่ะมากับเพื่อน แต่ไม่รู้เพื่อนอยากมากับเราหรือเปล่า
เพื่อน
เขาบอกว่าอยากจะเห็นหน้าเพื่อน
เพื่อนล่าสุดหลุดลอยไปแล้วค่ะ
คนบอกอยากเห็นหน้าเพื่อน
รู้สึกเป็นไงบ้าง
กลัวไม่ชัด
รู้สึกอยากเห็นหน้าเพื่อน นี่ครับหน้าเพื่อนเขาก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็เผื่อใครเจอจะได้รู้ว่าเนี่ย
นี่เป็นคนแบบนี้นะคะ
เพื่อน
หน้าตา ดูตาตุซูมตาดิวะหน้าตา เอาให้ดู
โอเค
ดีๆนะคะ
ตาสูงนะ
นี่ทุกคนเราจะต้องไป test drive กับ instructor ก่อนนะคะ
โอเค
กราบสวัสดีค่ะ
ทำไงดีอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ อันนี้คือแบบเป็นคิวแรกเลยนะทุกคน ต้องรัด belt ก่อนนะคะ เพื่อความ
ขอบคุณค่ะ
ปลอดภัย อันนี้ก็เป็น
ใช้ดึงครับ
เราจะเป็น ประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมอะไรนะ
ค่ะโอเคค่ะ เราจะไปตามที่อาจารย์สอนกันนะคะ
บาย
กดเต็มที่เลยครับพอถึงความเร็ว 80 แล้วค่อยผ่อนคันเร่ง
6แล้วค่ะ
ลุยเขาไม่ได้แขวนพระมา
7
โอเค ครับผมจะสังเกตว่าในรอบต้นที่ออกตัวเนี่ย
โอเค ค่ะ
แรงบิดมาเลยตั้งแต่แรกนะไม่ต้องรอรอบ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขวา
บอดมาก
60 รีบจับนะคะ
สลับไปมา
เฮ้ยใจเย็น โอ้ my god โอ้ my god
แล้วก็วิ่งตรง
ช่วยบอกหน่อยค่ะความรู้สึกตอนนี้
เบรกชะลอยูเทิร์นขวา
ลักษณะกุมภาแล้วค่ะ
HiluxRevoD Z Edition รถกระบะสุดสวยที่ทันสมัยนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยดูเท่ดูหรู และไฟหน้าก็ยังดูมีเอกลักษณ์มาพร้อมกับกระจังหน้าสุดเท่ด้วย ด้วยความที่ไม่ใช่รถกระบะยกสูงนะคะ เลยไม่ต้องกังวลในการขึ้นลงรถเลยค่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงขับแบบเท่ๆมากเลย แถมยังมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอย 17 นิ้วทำให้ดูรถสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นด้วยนะ วันนี้นะ ทำไมเอมี่ตอนนี้ทำอะไรเรามาอยู่ไหน
เอ้าไม่เล่นเหรอมุกเมื่อกี้
อยู่ที่ไหนทำอะไรทำไม
วันนี้คือตอนนี้ไม่ได้มาดริฟรถแต่ว่าเราพ่อค่ะแต่
กับใคร
เรา
เราอะมาดริฟกาแฟกันนะคะ
มาดริฟกาแฟ
อ่ะท้ายชิมท้ายชิม
อ่ะไทชิม
คือเดาอะไรไม่ได้เลยกับรายการเนี้ยเขาจะมีอะไรใหม่มาตลอดเลย
นี่ตั้งใจชงให้เลยนะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไง
ร้องแบบหลบ
ฉั
แล้วถามเขามาเราได้ค่าตัวเท่าไหร่
นจะ
มีฉากบู๊ฉากเก็บตัวเงี้ยได้ค่าตัวเยอะปะวะ
ต้องเปิดใจที่ก่อน ถามว่าอายไหม
ประกันชีวิตทำหรือยัง
อ่ะด้วยความหวังดีเป่านะเขาบอกว่าเวลาดื่มอะต้องสูดอารมณ์เข้าไปด้วย
เป่า
ไม่เย็นเอา
ไม่ใช่
เขาบอกว่าเวลาดื่ม
แล้วเขาว่าต้องสูดเข้าไปให้อารมณ์เข้าไปเนี่ย
เราต้องสูดเข้าไปก่อน คือแค่สูดพอ
ไปเรื่อยเลย
เฮ้ยอยู่ในการละครอร่อย
เฮ้ยกาแฟนี่หว่า
เฮ้ย
กินนมมั้ง
ไป
ได้ไหมได้ปะเห็นเมื่อกี้ที่ผ่านปะ
เรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรอะเราได้นะแต่เครื่องปรุงนี่
อ่ะ
<laughs> ไม่ไหวว่ะ
บอกลา
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปร่วมแบ่งปันของให้กับน้องๆกันไปเลยขอกินข้าวก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะ Lady Trip ของเราก็ได้มาแบ่งปันของใช้นะคะ ให้กับที่นี่ด้วยค่ะทุกคนแต่กิจกรรมของเราเนี่ยยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะ
ใช่
เพราะว่าคริสซี่เนี่ยนะไปจับฉลากจะพาทุกคนไปเที่ยวซึ่งมีที่เที่ยวเยอะมาก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไม่เปิดให้อ๋อเอาเปิดเลยใช่ไหม
จริงๆอ่ะคือมีหลายที่มากแต่ว่านี่คือที่ที่คริสตี้จับฉลากมาได้
ใช่แล้วคริสตี้ก็อยากไปด้วยแหละ
ซึ่งเป็นที่น่าพอใจไหม
เป็นที่น่าพอใจคืออยากไปเจอกันที่สถานที่เที่ยวต่อไปเลยค่ะ
ทำมือด้วยทำมือ transition transition
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่โบสถ์เซนต์โยเซฟค่ะ ที่จังหวัดอะไรนะเอมี่บอกไป
พระนครศรีอยุธยาค่ะ
นั่นแหละตามนั้นแหละค่ะทุกคนแล้วเรา
เป็นสคริปต์ที่ท่องประมาณ 4,000 รอบได้
เอมี่รถมันเงียบไปปะ
เงียบดิ
นั่ง เปิดเพลงนะเหอะ
ใช่ปะ แบบ
ขอร้อง
อยากฟังเพลงแนวไหนให้เขาร้องให้ฟังก็ได้นะเอาขอร้องเมื่อกี้ขอร้องไง
ไม่เปิดเถอะเปิดเถอะเปิดเถอะเอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อย
จ้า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  เอาแบบหลบลิขสิทธิ์หรือยังไง
รอยัง
นี่เราจะดูให้ดูนะจ๊ะว่าตัวรถของเรา
เออ มาเอาสักหน่อย เพราะว่าอุปกรณ์ในรถของเราชุดเครื่องเสียงนะรองรับ Apple CarPlay รวมถึง
นี่
Android Auto ด้วยนะคะอ่ะ
ดีอะแล้วก็เหมาะกับผู้หญิงคือใช้งานง่ายนะแบบตัวใหญ่มากเลยเบิ่มเทิมเลย
อ่ะเปิดโชว์เสียงเปิดโชว์เสียงหน่อยดิ
ไป
โอเคโอเคพอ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 ฟังแค่นี้พอ
เดี๋ยวเราจะมีมากกว่านี้ไม่ได้
อ่ะพอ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 
เราแค่ทดสอบให้ดูว่าเสียงดังขนาดไหน
ทดสอบว่ามันกระหึ่มมันกระหึ่มแต่ก็ขับมาตลอดทาง แล้วก็เจอสภาพถนนที่หลากหลายมากเลยนะวันนี้นะคะ
ใช่ใช่ที่ชอบในรถอะคืออย่างแรกเลยนะรู้สึกว่าแบบเงียบอะเนาะ
อืม เงียบถูก
เงียบแบบเก็บเสียงดีมากเลยอะแบบเราไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแบบเยอะมากไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วถึงให้เปิดเพลงนี่ไง ใช่ถึงให้เปิดเพลงนี่ไง
แล้ว ที่ชอบอย่างที่สองคือ
คือ
ห้องโดยสารกว้าง
ใช่ค่ะ
ใช่คือแบบว่าแบบ
ใช่ถูก
กว้างจนแบบว่าเออเฮ้ยนั่งสบายอะสมมุติว่าแบบมาเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยก็ไม่แออัดเนาะนั่งกันสี่ห้าคนก็สบายๆเลยอะ
อืม อ่า ถูกต้องค่ะ
เออหลุยคือแบบหลุยคิดแบบเขาไหมคือแบบปกติอะเขาที่บ้านเขาว่าไม่เคยขับแบบรถกระบะมาก่อนใช่ปะ
ว่า อือฮึ อ่า
เลยแบบ รู้สึกเหมือนคันเนี้ยเหมือนแบบนิ่มอะแล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเกาะถนนอะ
อ๋อคือมันไม่ค่อย
ไม่รู้สึกเหมือนขับกระบะเลยเออมันไม่สะเทือนไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเรา
อ่า
ถ่วงอะไม่ได้รู้สึกขับกระบะอะเออ
อ่าอันนึกออกมันเหมือนว่ามันไม่ได้โยกใช่ไหมทั้งที่มันสูงใช่ปะ
เออใช่อันนี้ก็สายกินไงไม่ใช่สายแบบ <laughs> ไม่ใช่สายอันนี้ก็เลยพูดไม่ถูกมันไม่รู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนเราขับกระบะอารมณ์เหมือนขับเก๋งอะ
เอ อ อื ม ใช่ อันนี้คือเดี๋ยวขอบอกว่าไม่ได้ขายนะทุกคน ก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ
ไม่อันเนี้ยเราบอกเลยว่าเราขับแล้วเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆต้องซื้อเลยเพราะว่า
ค่ะ อยากรู้เป็นยังไงต้องมาลองค่ะ
ดีจริงๆอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต้องมาลองเพราะว่า
อ่า
ปกติอะมันตอบโจทย์แรกๆเลยอะคือผู้หญิงแล้วส่วนใหญ่อะคือ
อ่า
คุณผู้ชายเวลาซื้อรถใช่ไหมการตัดสินใจอะก็ต้องเป็นใครเหมือนบ้านเขาอย่างเงี้ยพ่อเป็นคนจ่ายแต่ใครตัดสินใจแม่
อ่า อ่า อ่ะ แม่
ถูกต้องไหม
<laughs>
เพราะฉะนั้นมนุษย์แม่เนี่ยคือต้องมาลองต้องมาได้แบบทดลองเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเอาให้แม่พาแม่มาลองนะ
อ่า จริง อ่าใช่
พาแม่มาลองนะใช่
หลังจากที่ขับ Hilux Revo DZ Edition มาทั้งวัน อยากจะบอกว่าติดใจหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่ปรับมาใหม่ GR Sport Suspension ปรับลดความสูงลง 23 มิลลิเมตรทำให้การเข้าโค้งเนี่ยเกาะถนนดีมากเลยค่ะ ด้วยช่วงล่างที่หนึบแน่นนิ่ง แถมเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ GD Super Power ให้แรงบิดสูง ตั้งแต่ขับมาทั้งวันเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ เวลาเร่งเครื่องคริสตี้ว่าเสียงเงียบดีมากเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้ค่ะเป็นดีเซล 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงที่ 150 แรงม้า แรงบิดทำได้ที่ 400 นิวตันเมตรค่ะ แถมตัวแอร์คันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับแผ่นกรองอากาศ สามารถกรองพวก PM 2.5 ได้ด้วย เป็นยังไงล่ะคะ เหมาะกับสาวไทยสุดๆเลยใช่ไหม
วันนี้ก็เป็นวันที่2อยู่ที่
โรงแรมศาลาอยุธยาค่ะ ไม่คิดจะสวัสดีคนดูเลยไง
แล้วก็ เคยหวัดดีแล้ว
เอามาสวัสดีแล้วเหรอ
เคยหวัดดีแล้ว
คุณไม่เอาแล้วใช่ไหมต่อไปนี้เปิดคลิปจะไม่มีการสวัสดีแล้วนะ เพราะเราเคยทำไปแล้ว เราจะไม่ซ้ำซาก
<laughs> ใช่
เฮ้ย ว่าไง
คอนเทนต์มันซ้ำคอนเทนต์มันซ้ำ
เฮ้ยว่าไง
เอามาเอมี่รีวิวเองเลยอ่ะ
อันนี้นะคะ โชว์ความรู้ คือถ้าให้โชว์ความรู้เนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่าเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าคิตตี้จะคบเพื่อนแบบนี้อ่ะคือแบบเป็นคนที่เก่งเรื่องอาหารมากไม่อยากจะอวด แต่อันนี้คือขนมปัง อันนี้ก็ขนมปัง อันนี้ก็ขนมปัง ขนมปัง แต่กูไม่รู้ชนิดนะ
จบกัน อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปร่วมกับกิจกรรมวันที่ 2 กับ Toyota Hilux Revo D Lady Journey Trip กันค่ะ ไปดิ ไป สวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีทำไมหลายรอบอ่ะ มันก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันคืออาหารกลางวันค่ะ แต่เรากินอาหาร
กินข้าว
ใช่เรามาทานอาหารกลางวันกันก่อนเราก็เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมกันต่อวันนี้บอกเลยว่าอัดแน่นแน่นแน่นก็ในอยุธยาด้วยแล้วก็เราจะแบบคงเป็นคาราวานมีกิจกรรมให้ทำตามทางระหว่างกลับบางนานะคะที่ Alive Space นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2ของเรา แต่ว่าวันนี้อ่ะคริสตี้จะไม่เป็นคนขับนะคะ เพราะวันนี้เราขับมากันเยอะแล้ว นี่ค่ะ เพื่อนสาวคริสตี้นะคะ
คนขับคนใหม่ของคริสตี้
เอมมี่นะคะเฮ้ยแต่ว่ารถวันนี้ที่เรานั่งอ่ะเอ้ยแป๊บนึงเบาก่อนดิค่ะ วันนี้รถที่เราโอ้โหดังกว่าเดิมอีกอะ
โอ้ดังกว่า <laughs> วันนี้เราเปลี่ยนรถ
เขาว่ารถวันนี้ เปลี่ยนรถ
เราต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราเปลี่ยนรถ ซึ่งรถที่เรานั่งอ่ะคือเป็นอะไรที่แบบว่าเก๋ไก๋มากอ่ะปรับเบาะไฟฟ้าให้ดูก่อนนี่นะคะทุกคนก็คือ
ถูก
option คือถอยหลังมาหน้าคือเอาง่ายๆคือปรับเบาะแบบสบายมาก
อ่ะฮะ
แล้วก็
Apple CarPlay เล่นได้ป่ะคันนี้ รองรับป่ะ
ไม่ต้องห่วงเขามีให้อยู่แล้วจ้านี่
แล้วคันนี้สูงกว่าคันเมื่อวานอีกนะ
ใช่คันนี้สูง
คือคันเมื่อวานเนี้ยตอนนั่งมันก็ดูให้ feel แบบ SUV แล้วเพราะว่ามัน มันนิ่ม แต่ว่าคันนี้สูงกว่าคันเมื่อวาน มากๆเลยอ่ะ คุณเอมี่จะไปแล้วนะคะเอมี่เขาต้องเกาะปะ
คุณนี่ ในชีวิตก็คือไม่เคย
ขอเกาะฮะ
ขับรถให้แม่นั่งแค่ประมาณแบบ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเพราะว่าอะไร
ใช่เพราะว่าเป็นคนขับรถห่วยมาก
ใครบอก
แม่ไงการันตีโดยแม่โอ้โหแม่ตัวเองด่าขนาดนี้
<laughs>
แต่ว่านี่ไงครั้งนี้เลยจะโชว์ให้คริสตี้ดูว่ารถเขาขับง่ายแม้ว่าจะเป็นกระบะคนง่อยๆอย่างฉันก็ขับได้
เออ อ่า
Hilux Revo D Prerunner คันนี้นะคะ นอกจากดีไซน์ภายนอกเนี่ยจะดูเก๋เท่แบบนี้แล้วนะคะ เขาก็ยังขับง่ายแล้วก็นั่งสบายมากด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงล่างค่ะ Super Flex Suspension ที่นุ่มสบายหนึบมั่นใจ งานนี้นะคะเขาปรับโช้คอัพใหม่ด้วยค่ะ ด้วยวัสดุกันสะเทือนที่ดีมาก High Tensile ทำให้ขับแล้วเนี่ยนุ่มสบายมากจริงๆค่ะทุกคน
มา
ตอนนี้เราก็ลงมา ถึงที่เที่ยวแล้วนะคะ
หน่อยดูสวยมากเลย
ที่นี่ที่ไหนนะคะ ที่นี่ชื่ออะไรนะคะพี่
จ๋าวัดมเหยงค่ะ
วัดมเหยมใช่ไหมคะอยู่ที่ลพบุรี
วัดมเหยง
จังหวัดอยุธยา
อ๋อ จังหวัดอยุธยา โอเค
ก็เปลี่ยนจังหวัดให้เขาแล้ว
ขับ มา
นี่ตอนนี้ เรามาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็คือสาวญี่ปุ่นนะคะ
นี่ก็คือ
คิคุอาโนเนะนะคะ
ญี่ปุ่นตากแดดนะคะ
โอเค ทุกคนเราก็เสร็จจากการดื่มชากาแฟทุกอย่างนะคะ บูสต์พลังงานเต็มที่เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะรอเอมมี่แป๊บ วันนี้คริสซี่ก็จะเป็นคนนั่งนะเอมมี่บอกเขาอยากขับอ่ะเขาเห็นคริสซี่ขับเมื่อวานแล้วอ่ะไม่อยากขัดศรัทธาเพื่อนเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็คือพูดถึงระบบความปลอดภัย ก็คือรถคันนี้นะเขาก็มีแบบระบบเตือนในจุดอับสายตาด้วยบางทีแบบขับรถคันใหญ่เรา เขาเรียกว่ามุมของกระจกเราอาจจะมองไม่เห็นได้ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะว่ามีรถแบบว่ากำลังจะแซงขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทาง Toyota Hilux Revo นะคะ ก็มีระบบเตือนในจุดอับสายตาด้วย รวมถึงระบบเบรกเนี่ยนะคะ เป็นการเบรกแบบกระจายแรงเบรกนะคะ จะทำให้หัวไม่ทิ่มนะคะ
คันที่ 2 ที่คริสตี้กับเอมี่ใช้ลุยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Hilux Revo D Prerunner ค่ะ ซึ่งเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ก็คือ GD Super Power ให้แรงบิดสูงออกตัวเร็ว แต่เครื่องยนต์เนี่ยเงียบมากๆเลยนะคะ แถมไอเสียก็น้อยอีกด้วย เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 150 แรงม้า แรงบิดเขาทำได้ที่ 400 นิวตันเมตรเลยนะคะทุกคน
โอ้ยเอมี่ถอยได้เก่งมากเลยอ่ะตรงเลยอ่ะ
เออตรงเป๊ะเลยใช่ปะ ดีอ่ะคือแบบจับเซ็นเซอร์ดีมากเป๊ะมาก
ในที่สุดเราก็มาถึงอย่างปลอดภัยค่ะ
ถึงแล้วโตโยต้า
เอมี่เก่งมาก
โอเคไป
อ่ะมาดูทางฝั่งอินฟลูเอนเซอร์บ้างนะคะสำหรับสาวคนนี้ค่ะที่ได้ยอดไลค์เยอะที่สุดนะคะจากทุกแพลตฟอร์มค่ะ นั่นก็คือคุณ Christy Louis ค่ะ มาเลย
มีการเราเหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
320,000ไลค์เท่ากันเลยฮะ โอ
เออนะคะ
้
โหดมาก
สรุปกิจกรรมวันนี้นะคะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่ที่ที่เราเริ่มออกตัวอย่างปลอดภัยต้องขอบคุณคนขับที่น่ารักของเรานะคะ บอกก่อนเลยนะว่าเพื่อนคริสติจริง
จริงไหม ใช่
สำหรับเอมมี่นะคือแบบหลุยหรือจะให้เขาขับกระบะเหรอคือเขาไม่เคยขับนะ
ใช่โวยวายแล้วนะ panic panic แต่พอมาขับแล้วแบบเฮ้ย
อ่ะ ไม่ต้องเล่นใหญ่ไม่ต้องเล่นใหญ่เอาปกติเอาปกติ
ง่ายง่าย <laughs> หยอกหยอกหยอก คือแบบพอมาขับแล้วเฮ้ย ง่ายอ่ะไม่คิดว่าแบบจะแบบเหมือนรถเก๋งเลยอ่ะคือที่ชอบเลยอ่ะคือระบบ cruise control เว้ยหรือ
อืม อืม
เขาแบบเหยียบเป็นคนที่แบบไม่เหมือนที่บอกหลุยใช่ไหมไม่ได้ขับรถเร็วมากก็จะเหยียบความเร็วอยู่ที่ประมาณ7-80อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถล็อกไว้ได้เลยโดยที่แบบเฮ้ยฉันจะไม่เร็วไปกว่านี้แล้วนะฉันจะอยู่จังหวะนี้อย่างเงี้ยวิ่งในเลนนี้คือสมมุติว่าเดินทางระยะไกลอย่างเงี้ยก็คือแบบเฮ้ยเราอยู่ในเลนในแบบ
อืม
way นี้แล้วมันก็จะรู้ไงรู้ limit ของเราอย่างเงี้ย
อ่ะ คือยังไงก็ไม่มีการเกินไปถึง 200ได้ว่างั้นโอเค
ถูกต้องถูกต้อง
สอง
อะไรส่งโอ้โหเอาให้ถึง 100 ก่อนไม่ต้อง200เมื่อกี้ขับมาด้วยกันเนี่ย
70 ตลอดทาง ขับปลอดภัยมาก
เกือบ เกือบหลุดขบวนเขาไปแล้วไง
<laughs>
เออแล้วหลุยอะเป็นไง
สบายดี คือนอกจากจะเป็นผู้ขับแล้วนะ ก็เป็นผู้นั่งที่สบายมากเอามุมมองของคนขับก่อน มุมมองของคนขับในการที่ขับกระบะ ก็รู้สึกมั่นใจ ในการเข้าโค้งในอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่กล้าแบบว่า test หนักขนาดนั้นก็เพราะว่าสมัยก่อนอะในความคิดคริสตี้แล้วก็ที่เคยได้ขับอะพวงมาลัยมันหนักไงมันหนักแบบพอๆกับรถแข่งเลยนะแต่คือตอนนี้มันเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้ขับรถกระบะแบบมานานมากๆแล้วเนาะแล้วก็ได้มาลองที่กับโตโยต้าเนี่ยนะคะพวงมาลัยเขาก็แบบเบา เหมือนขับรถแบบ SUV อย่างเงี้ย เพราะว่ามันสูงไง มองเห็นอะไรก็ชัดประมาณนั้น อันที่สำคัญนะก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตาม Christy Louis Channel นะคะ แล้วก็คอยคอมเมนต์ให้กันในทุกๆคลิปเลยนะคะ เราจะเห็นการแข่งขันว่าเมนต์แรกเมนต์สองอะไรอย่างนี้นะคะคริสตี้อ่านหมดเลยนะ ถ้าตอบช้าก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคริสตี้ด้วยนะคะ
วันนี้คิตตี้และผองเพื่อน
เอาอรรถรสไงอรรถรส
อ๋อ เอออะ
ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ
บ๊ายบายพบกันใหม่นะคะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองขับหรือว่ามองหารถกระบะคู่ใจนะคะคริสตี้มีสิทธิพิเศษมาแจกในคลิปนี้ค่ะ สามารถสแกน QR code หรือคลิกลิงก์ในแคปชั่นนะคะ เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิส่วนลดเพื่อซื้อรถ Hilux Revo D รุ่นใดก็ได้ มูลค่ารวมถึง 10,000 บาทเลยนะคะจำนวนจำกัด 10 ท่านแรกที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เท่านั้น โดยสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ค่ะ